Talon ฟอร์มดุนะครับผมทะยานติด top สาม ในรายการ Lima Major ก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะฮะแล้วในคลิปนี้นะครับผมเราจะมารายงานผลการแข่งขันนะครับผม Lima Major ในวันที่ ห้า กันนะครับผมของรอบเพลย์ออฟนั่นเองนะครับก็การแข่งขันนะครับผมคู่แรกของเมื่อวานนะครับผมก็เป็น Talon Esports นะครับผมสามารถเอาชนะ Entity นะครับผมทีมม้ามืดจากโซน Western Europe ไปได้ สองต่อศูนย์ เกมนะครับผมก็ส่งผลให้ Entity นะครับผมจบอันดับ ห้า และก็อันดับ หก นะครับผมร่วมกับทีม Evil Geniuses นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับผมเป็นสายบนนะฮะระหว่างทีมม้ามืดอีกหนึ่งทีมอย่าง Gaimin Gladiators นะครับผมกับทีมเต็งอย่างทีม Liquid นะครับผมแล้วก็เป็นทีม Gaimin Gladiators นะครับผมที่สามารถเอาชนะทีม Liquid ไปได้ สองต่อศูนย์ เกมนะครับผมก็หลังจากที่ชนะทีม Liquid มาก็ไม่ใช่เป็นม้ามืดอีกแล้วนะฮะก็กลายเป็นทีมเต็งอีกหนึ่งทีมนะครับผมเพราะว่ารอในรอบชิงสำหรับวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Gaimin Gladiators นั่นเองนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายของเมื่อวานนะครับผมก็เป็น Talon นะครับที่เอาชนะ Entity เข้ามานะฮะแล้วก็เจอกับ Shopify Rebellion นะครับผมที่เข้ามารอในรอบนี้ก่อนแล้วนะครับผมแล้วก็เป็น Talon นะครับที่เราบอกไว้นะฮะฟอร์มดุเอาชนะ Shopify นะครับผม Rebellion ไป สองต่อหนึ่ง เกมนะครับผมส่ง Shopify Rebellion เนี่ยกลับบ้านนะครับผมในอันดับ สี่ นะครับผมของรายการ Lima Major ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ส่งผลให้ Talon นะครับผมเข้ารอบไปในรอบต่อไปนะครับแล้วก็มาเจอกับทีม Liquid นะครับผมที่โดน Gaimin Gladiators เขี่ยตกมานั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้นี่ครับผมก็จะมี สอง คู่สุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะเป็นทีม Liquid นะครับผมเจอกับ Talon นะครับผมหลังจากที่เจอกันนะครับผมครั้งแรกนะครับในรอบเพลย์ออฟนะฮะวันที่หนึ่งนะครับผมก็เป็นทีม Liquid นะครับผมตบ Talon มานะฮะสองต่อศูนย์ก็ Talon ก็ตะเกียกตะกายนะครับจากสายล่างนะครับมาจนถึงตอนนี้นะครับผมก็วนกลับมาเจอ Liquid อีกหนึ่งครั้งนะฮะดูกันว่าคราวนี้ชัยชนะจะเป็นของใครนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชนะนะฮะก็จะเข้าไปชิงนะครับผมกับ Gaimin Gladiators นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการแข่งขันรายการ Lima Major สองพันยี่สิบสาม นะครับผมในรอบ Play-off วันที่ ห้า นะครับผมวันรองสุดท้ายแล้วนะครับผมยังไงใครเป็นแฟนทีมไหนนะฮะก็ติดตามชมติดตามเชียร์กันด้วยนะครับผมส่วนผมนะฮะ Talon ทั้งใจนะครับผมก็เป็นทีมขวัญใจมหาชนอยู่แล้วนะครับผมโอเคนะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ